สนับสนุนโดยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเข้าสู่ปีใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพุทธศักราช 2565 หลายๆคนบอกว่าอยากจะได้ปฏิทินจังเลย ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ในมือของเล็กซี่ก็เป็นปฏิทินของทางช่อง 3 วิก 3 พระราม 4 นั่นเองค่ะ และก็ต้องบอกเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ใหม่ของปฏิทินช่อง 3 ค่ะคุณผู้ชม ไม่มีการถ่ายภาพแล้วแต่ว่าเป็นภาพวาด และที่สำคัญมาก ๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปฏิทินยังคงมีมกรากุมภามีนามีนาเมษาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาส่องกันดีกว่าว่าปฏิทินของทางช่อง 3 SD เนี่ยมีดาราคนไหนบ้าง พระเอกนางเอกคนไหนบ้างที่ขึ้นปฏิทินนี้ และสิ่งที่สำคัญค่ะ หลายๆคนเขาถามกันมาเยอะมากๆ และนางเอกพระเอกคนไหนที่ไม่ปรากฏกาย ปรากฏหน้าอยู่บนปฏิทินช่อง 3 กันบ้าง มาดูกันค่ะคุณผู้ชม การรวมดาวนะ พระเอกนางเอกของทางช่อง 3 อย่างคับคั่ง แน่นปฏิทิน แน่นปกปฏิทินกันไปเลยทีเดียว เริ่มต้นค่ะคุณผู้ชมขาเห็นหน้าหล่อๆนะ พี่เคนธีรเดชพี่แอนทองผสมค่ะ ซึ่งในปี 2565 นี้เนี่ยเราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือการกลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในละครเรื่องซุปตา 2550 อย่างแน่นอน รวมไปถึงค่ะ พระเอกนางเอกคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเบลล่ากับโป๊ปธนวัฒน์ก็จะโคจรมาเจอกันค่ะคุณผู้ชม ในละครเรื่องพรหมลิขิตหรือว่าบุพเพสันนิวาสภาค 2 ซึ่งเราจะได้ชมในส่วนของภาพยนตร์ด้วย ในส่วนของละครด้วยนะคุณผู้ชมปีนี้เราจะได้เห็นโป๊ปเบลล่ากันแบบเต็มๆอย่างแน่นอน รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชม น้องแต้วณฐพรที่มีกระแสข่าวออกมาว่าแต้วย้ายช่องหรือไม่ แต้วยังปรากฏหน้าสวยๆอยู่บนปฏิทินเหมือนเดิม รวมไปถึงน้องเกดวรินทร์น้องเจมส์จิรายุมาริโอณเดชน์ยายาคิมเบอรี่นะคะ รวมไปถึงหมากปรินน้องโบเมราโอ้ยเยอะมากค่ะคุณผู้ชม มาดูกันดีกว่าว่าเดือนมกราคมนี่เขามีในส่วนของปีขานด้วยนะ มีการอธิบายมีคำทำนายต่างๆดิฉันก่อนที่จะไปถึงภาพ ขอบอกอันนี้ก่อนคุณผู้ชม ซึ่งปฏิทินเนี่ยนะ ก็คือวัน 1 2 3 4 5 จนถึงวันที่ 29 30 31 ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ วันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือน จะมีการบอกใบ้ค่ะ เขาจะใบ้ตัวเลขมงคลในวันที่นี่นะคะ 17 มกราคมเลขอะไร หรือแม้แต่ในส่วนของเดือนถัดๆไป มีตัวเลขมงคลอะไรมาให้กับทุกคนได้เห็นบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็ถามกันมาเยอะมากๆว่า ด้านหน้าดาราคนไหนพระเอกนางเอกคนไหนปรากฏกาย มาคู่นี้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม น้องโบเมลดากับน้องหมากปริน ปีนี้เราจะได้ชมผลงานของโบเมลดากับหมากปรินอย่างแน่นอน ที่โคจรมาเจอกันครั้งแรกในละครแนวดราม่าเชื่อเฉือนอารมณ์ สะเทือนใจนะคะ รวมไปถึงค่ะอย่างที่บอกไปซุปตา 2550 เราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนในปีนี้เป็นการรวมดาวนะ พระเอกนางเอกของช่อง 3 ไม่ว่าจะเป็นคุณแอนทองประสม คุณชมพู่อารยา คุณเชอรี่เข็มอับสรหรือคุณเจนนี่อัลภาคได้ชมกันอย่างแน่นอน รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของน้องเจมส์จิรายุ มาเจอกับน้องเต้ยจรินพรนะคะ และอีกหนึ่งคู่อย่างน้องแต้วณฐพรก็มาเจอกับเกตวรินทร์นะคะ น้องกัฟคณาวุฒิพระเอกน้องใหม่ของทางช่อง 3 ก็ได้ขึ้นปฏิทินกับเขาด้วย คู่กับนี่เลย นางเอกรุ่นพี่ดีกรีสุดแซ่บนะ ที่เขาโคจรมาเจอกันในละครเรื่องมัดหัวใจยายซุปตานะคะ อย่างคุณเจนี่อัลภาสนั่นเอง รวมไปถึงค่ะ โอ้อีกหลากหลายเดือนเลยนะ ถ้าเล็กซี่บอกไปเนี่ยตี 4ก็พูดไม่หมดอย่างแน่นอน เพราะว่าปฏิทินฉบับนี้ค่ะ หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่อยากได้ สิ่งที่อยากได้ค่ะคุณผู้ชมขาปีนี้พิเศษนิดนึง หาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้นะจ๊ะ ปีนี้เนี่ยใครที่อยากได้ปฏิทินช่อง 3 ต้องไปบริจาคโลหิตค่ะ ถึงจะได้ปฏิทินทางช่อง 3 มาครอบครองนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกค่ะว่ากว่าเล็กซี่จะได้ครอบครองมาเนี่ยนะ ก็ยากลำบากมากเลย ก็ต้องนอนให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ และไปบริจาคโลหิตเพื่อจะได้ปฏิทินนี้มานั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอัดแน่นด้วยอรรถรสวันต่อๆไปนะคะ จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเล็กซี่เนี่ยจะเอาปฏิทินของช่องอื่นไม่ว่าจะเป็นช่อง 7 SD ช่องวันมาอัปเดตให้กับผู้ชมอย่างแน่นอน แต่วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok กด Subscribe กดติดตามไปได้เลยที่ Maya Hot News รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมรับชมเราสดๆ ผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และชมผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม วันนี้เล็กซี่ขอตัวลาไปฟินกับปฏิทินก่อนละค่ะ